ครับวันนี้ก็ อย่างที่บอกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มคัดแยกเลยนะครับ ที่ว่าเห็นขยะกองอยู่นะของว่ามันจะมีกี่ตัน <laughs> แล้วเราคัดแยกเป็น5ประเภทเลยนะครับ ตามที่ผมได้อธิบายไว้ นะครับ เดี๋ยวมาเลยนะครับ อ้าวน้องยกเข่งเทเลยครับ อันนี้นะครับ คัดเทไปเลยครับ
รถไปนะ อ๋อ
อันนี้เป็นขยะ
น่าจะ
เปียกนะครับ
น่าจะดีแล้ว
อันนี้เป็นขยะเปียก ใส่ในนี้นะครับ อันนี้เป็นขยะ RDF อยู่ตรงไหนครับไอ้ที่ใส่ขยะ RDF เอามาใกล้ๆเลยนะ เอา มามุมนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือขยะ RDF นะครับ อันนี้ ขยะเปียกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขยะ RDF ช่วยกันเลยครับเอาเลยลุยเลยเนาะแต่อยากลองบอกอันนี้คือ RDF ครับวางเลย นะครับแก้ว
คือ
แก้วนะครับอันนี้แก้ว
อยาก
แก้วอยู่ตรงไหนครับแก้ว อยู่ตรงไหน
แก้ว เนี่ยครับไอ้น้อยๆเนี่ย
แก้วมาเลยครับ อันนี้คือแก้วนะครับแก้วจะนำไปใช้ประโยชน์ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นขยะ RDF
แล้วพวกเสร็จฝั่งใส่ถังนั้น อันนี้
ถุงใส่นี้เลยครับใส่ถุงใส่นี้เลย นะครับ ใส่เลยใส่เลยครับใส่เลย ผมว่ายก
เดี๋ยวเราเอาเนี่ยไปลง
เดี๋ยวเรายกรองตรงนี้ก็ได้ เผื่อมันจะได้ไม่
ผ่าน
นี่ก็เป็นส่วนมากก็จะเป็น RDF นะครับ อันนี้เป็นขยะเปียกครับ เนี่ยมันปนกันมาครับ คือมันปนใส่ถุงมา อันนี้เป็น RDF ทั้งหมดเลยครับ เทออกอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับจะได้ดูง่ายๆ อันนี้ก็เป็น RDF นะครับ เนี่ยพอเทออกมาปุ๊บ นี่เป็นขยะเปียกครับ เดี๋ยวผมจะเทใส่
ถ้าถุงโยนใส่
อันนี้เป็นขยะเปียกนะ อันนี้เป็น ขวดครับขวดอยู่ตรงไหน ขยะรีไซเคิล
ขวด
ที่ไม่ใช่แก้วอ่ะ อันนี้แก้วไม่ใช่
พลาสติก
เนี่ยครับ อันนี้เป็นขวด
น้ำ
ขยะ RDF อันนี้ขยะเปียกครับ เอาเทมาเลยครับเอาถุงเทมาเลยช่วยกันแป๊บเดียว2 เมตรก็เป็น RDF นะครับ
ฮัลโหลพี่เรื่อง ผมอยู่ตลาดสดเนี่ยมาก็ลองปลัด เรื่องขยะเนี่ยที่ผมเข้าไปเอาเลยได้มั้ยหรือให้ใครบอกไอ้หนึ่งนี่ ไอ้หนึ่งก็นั่นแหละไอ้ตั้มอะไรไอ้ยิมแล้วก็อยู่แถวนี้เนี่ยลองโทรหาหนึ่งเนี่ยพี่เรื่องผมถ่ายวีดีโอให้ลองปลัดอยู่นี่
โอเคครับถ้าเดี๋ยวเอาช็อตใกล้จะจบทีนี้
เออ
เดี๋ยวอันนี้เราทำ
เออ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 อยู่แต่กระทีมตลาดเรื่องขยะอยู่นะเออ